สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบกท่านนะครับ รวยเท่ากับอิสรภาพ ไม่ใช่เฟอร์รารี่นะครับ นี่คือเป้าหมายหรือว่าเป็นค่านิยมที่นักเทรดนักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้นยึดถือกันนะครับ ผมว่าประเด็นนี้น่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะ นี่เป็นคำพูดของคุณปู่ชาลีมังเกอร์นะฮะ เช่นเดียวกับวอร์เรน ผมมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากร่ำรวย ไม่ใช่เพราะผมอยากได้เฟอร์รารี่หรอกนะ ผมต้องการแค่อิสรภาพ ผมต้องการมันอย่างสุดหัวใจครับ ชาลีมังเกอร์ได้พูดถึงความต้องการที่จะร่ำรวย ไม่ใช่เพราะอยากมีรถหรูเฟอร์รารี่อวดชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่นะครับ ความอยากร่ำรวยของใครบางคนนั้น ไม่ใช่ต้องการรถหรูอวดชาวบ้าน ไม่ต้องการของหรูหราไว้อวดคนอื่นครับ แต่เขาต้องการเพียงแค่อิสรภาพครับ นี่เป็นประเด็นที่ผมก็มีความคิดคล้ายกันนะ ภาพที่ผมนึกถึงตัวเองตอนนี้ผมสำเร็จจากการเทรดนั้น ไม่เคยที่จะต้องการรถหรูไว้อวดชาวบ้านเลยนะ อาจจะเป็นเพราะผม introvert ก็ได้นะ ผมคิดว่าเฮ้ยความร่ำรวยที่ผมจะใช้คืออะไรครับ ผมไปที่ไหนก็ได้ที่ผมต้องการ ผมจะกินอะไรก็ได้ที่ผมชอบ ผมดื่มด่ำกับความสวยงามของโลกเนี้ย เพราะว่าอะไรครับ ผมค่อนข้างเชื่อว่านะมันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่า เดี๋ยวเราก็ตายอ่ะ <laughs> เอาง่ายๆนะเรามาอยู่ในโลกนี้เราเหมือนกับเรามาเที่ยวครับ เรามาเที่ยวนะ เรามาอวตารลงมาสู่เนี่ยร่างมนุษย์เนี่ยนะ ซึ่งมีอายุขัยมันนะ หน้าที่เราคือว่าเนี่ยเล่นบทเนี้ยให้ดีสุดนะครับ เล่นบทมนุษย์คนเนี้ย ซึ่งมีเป้าหมายว่าจะต้องเป็นยอดนักเทรด แล้วก็ดื่มด่ำ enjoy กับการเป็นมนุษย์ให้มากสุดครับ ผมคิดแค่นี้นะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณมีความคิดมีความเชื่อวันนี้มันจึงไม่มี ผมจึงไม่มีความคิดว่าฉันต้องซื้อรถเฟอร์รารี่อวดชาวบ้านไม่มีฮะ ฉันต้องซื้อเรือยอชต์อวดชาวบ้านไม่มีเลย ไม่มีในหัวเลย ผมต้องการแล้วถ้าผมรวยนะ อิสรภาพของเวลา อิสรภาพของพันธนาการผูกมัดทั้งหลาย ผมจะทลายหมดเลย ผมจะใช้ชีวิตในแบบที่ผมอยากจะเป็น นี่ครับ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นค่านิยมของคนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ใช้การเทรดด้วยการลงทุนนั้นเป็นเครื่องมือพาเขาไปสู่จุดหมายครับ การเทรดนั้นเป็นเกมที่ยากก็ว่ายากนะ เพราะว่ารางวัลมันสูงมากครับ ถ้าคุณประสบความสำเร็จนะครับ โอ้โห รางวัลมันแบบมหาศาลเลย เหมือนคุณถูกรางวัลที่1อะ และถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยนะ <laughs> ไม่ถูกครั้งเดียวนะ ทำซ้ำได้ครับ ดังนั้นเนี่ย มันจึงเป็นเกมที่มีรางวัลสูง และเป็นธรรมดาครับ เกมใดก็ตามนะครับ ที่มีรางวัลสูงมากเนี่ย ความยากของเกมนั้น ต้อง อภิมหาโคตรยากเลยครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความหลงไหลในการเทรดจริงๆนะ ผมว่าไปต่อยากครับ ไปต่อยากจริง ถึงแม้คุณจะบอกใครว่านี่ฉันชอบการเทรด แต่ การพูดกับคนอื่นนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เป็นลมปากครับคุณสร้างภาพได้จากการพูดนะแต่ว่า แท้จริงครับคุณต้องเข้าไปถามตัวเองจริงอ่ะต้อง อยู่กับตัวเองนะแล้วถามว่าจริงๆฉันชอบจริงหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญนะครับผมมีล่าสุดผมก็มีคนถามว่าเนี่ย เทรดมา5 ปีแล้วเนี่ย ยังต้องมีอะไรเรียนรู้อีกหรือเปล่า เอ๊ะ เป็นคำถามแปลกๆชอบการเทรดแต่ทำไมไม่มีอะไรเรียนรู้ ผมเองเนี่ยเทรดมา10 ปีแล้วเนี่ยผมมองว่าโอ้มีอะไรใหม่เรียนรู้มากมายเลยผมตื่นเต้น ที่จะหาความรู้ตื่นเต้นที่จะ หาหุ้นทำการบ้านตลอดเวลาตื่นเต้นที่จะอัปเกรด ผลงานตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นอะไรเพราะว่าผมยังไม่สำเร็จก็ได้นะผมเลย มีความกระหายที่จะเรียนรู้แล้วก็หาทางพัฒนาตัวเองครับ นี่ครับนี่เป็น passion ของการเทรดที่ อาจจะไม่ใช่ คนส่วนใหญ่นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะ เรียกว่าให้ความหมายของความรวยคือเฟอร์รารี่ ให้ความหมายความรวยคือการมีรถหรู มันเป็นเพียงแค่ อยากจะสนองอีโก้ตัวเองหรือเปล่าว่าเอ้ยถ้าฉันรวยฉันต้องอวดชาวบ้านนะมัน ผมว่าแบบนั้นมันไม่ใช่ big why อ่ะ ใช่ไหมฮะ big why ของคุณ ของการที่ทำไมคุณต้องเทรดให้สำเร็จให้ได้ฉันต้องการเฟอร์รารี่เหรอผมว่าเอ๊ะ ผมเอ๊ะเลยนะเอ๊ะเหรอ คุณต้องการอะไรบางอย่างเพื่ออวดชาวบ้าน โชว์ว่าคุณเหนือเขาเหรอคนอื่นเหรอ ไม่ใช่นะผมไม่ใช่นะ เนี่ยผมว่า คลิปเนี่ย น่าจะให้ข้อมูลใหม่อีกข้อมูลหนึ่งสำหรับทุกคนนะคนที่ อยากจะสำเร็จจริงนะกลับไปถาม Big Why ก็เลยดิ Big Why คือ ทำไมคุณต้องเทรดสำเร็จให้ได้ สำคัญนะทำไมคุณเนี่ย ถ้าทำไมคุณมีเหตุผลมากพอมีน้ำหนักมากพอนะ คุณจะต่อสู้ยืนหยัดฝ่าฟันอุปสรรคไปต่อให้ได้ครับ ไม่สำเร็จไม่เลิกครับ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม วอร์เรน บัฟเฟตต์ หรือชาลีมังเกอร์หรือว่านักเทรดที่เป็น market wizard ทุกคนแทบทุกคนแล้วกันนะเขาสำเร็จเพราะว่าเนี่ยแท้จริงแล้ว เขาไม่มี big why ว่าเฟอร์รารี่หรอกครับไม่มีฮะทุกคนมีความหลงไหลครับ พี่มาร์คเมเดวนี่บอกเลยครับทำไมเขาจึงอยากสำเร็จจากการเทรดเพราะว่า ตลาดหุ้นเนี่ย มันมอบอิสรภาพให้กับเขา ถ้าเขารวยได้เนี่ยเขามีอิสรภาพเลยนะ Independent เนี่ยฮะ นี่คือสิ่งที่เป็น เหตุผลสำคัญทำให้ ใครสักคนเนี่ยสำเร็จได้ครับเกมการเทรดนั้น ไม่มีใครที่จะเข้ามา ปีแรก 2 ปีแรก 3 ปีแรกและจะสำเร็จเลยไม่มีครับ ต้องเจอความยากลำบากคุณต้องมี basic คุณต้องมีทักษะต้องมีพื้นฐานประสบการณ์ที่ควรค่าแก่ความสำเร็จก่อน ซึ่งน้อยคนนัก ที่จะให้เวลาและเสียเวลากับ basic ฮะก็เหมือนกับการเล่นกีฬาทุกอย่างครับนะ กีฬาถ้าคุณอยากจะเป็นเลิศนะครับ basic คุณต้องแน่นก่อน ไม่มีใครหรอกที่จะให้มือใหม่ไม่เคยฝึกเลยไม่มีชั่วโมงของการฝึกเลย basic ไม่มีลงเล่น สนามจริงแล้วก็ลงเล่นในเกมระดับสูงสุดหรอกไม่มีครับ การที่คุณจะก้าวไปสู่ความเป็นเลิศนั้น basic คุณต้องได้นะครับ basic มันคือการทำเรื่องน่าเบื่อซ้ำๆคุณต้องต่อสู้กับอุปสรรคคุณต้องเจอความยากลำบากท้อแท้ใจการตั้งถามตัวเอง เรียนรู้แก้ไข จนกระทั่งทุกอย่างลงตัว basic คุณได้ ผมชอบที่คอลาเมกกี้บอกว่านะ2 ปีแรกของเขาน่ะ เขาเทรดขาดทุน ทุกวันครับ แต่เขาต้องลุกขึ้นมาเทรด ทั้งที่รู้ว่าเทรดแล้วขาดทุนอ่ะ หาเงินก้อนใหม่มาเติมอ่ะขาดทุนไปหมดตัวหาเงินก็มาเติมแล้วเทรดขาดทุนมาได้2 ปีครับ เขาไม่เคยยอมแพ้นะ ทำไมเขาไม่ยอมแพ้ได้ที่ขาดทุนทุกวันวะเนี่ย เขารู้ว่าถ้าเขามี basic ที่แน่นเขารู้ว่าเกมนี้เล่นยังไง แล้วเขาจะเล่นยังไงให้ชนะนั่นแหละครับ ในสุดถ้าทุกอย่างลงตัวนะ เขาจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืน ผ่าน2 ปีที่ยากลำบากไปปีที่3ปี4คอลาแม็กกี้ เขา ทำเงินล้านจากการเทรดได้ ทำไมครับเพราะเนี่ยเขาใช้เวลา ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ ที่จะเรียนรู้ ที่จะฝ่าฟันความยากลำบาก โดยที่เขาไม่เคยที่จะ มีความท้อแท้ใจและคิดจะล้มเลิกเลย Big Why สำคัญครับ Big Why ทำไมคุณต้องมาเทรดฮะ ถ้าคุณ ตอบว่าฉันต้องการเฟอร์รารี่อวดชาวบ้าน หรือ ฉันต้องการเฟอร์รารี่ อาจจะไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องนะ <laughs> บอกไว้ก่อนนะเพราะว่า เมื่อคุณถึงจุดที่ต้องวัดใจอะ ทางแยกว่าเอ๊ะ ฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตอนนั้นแหละครับ ผมมั่นใจว่าคุณจะเลิกเพราะว่า เฟอร์รารี่มันไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้คุณไปต่อแล้วครับ แต่ถ้าคุณต้องการอิสรภาพผมว่าเนี่ย มันคือ เหตุผลสำคัญเป็น Big Why ที่สำคัญมีน้ำหนักมากพอให้ไปต่อครับเพราะว่า ถ้าฉันทะลวงอุปสรรคไปได้นะถ้าฉันเติบโตถ้าฉันก้าวข้ามถ้าฉัน basic แน่นถ้าฉันมีระบบเทรดที่ทำเงิน ได้สม่ำเสมอนะเมื่อนั้นอ่ะ ฉันจะก้าวไปสู่อิสรภาพครับ ดังนั้นครับข้อแรกของการที่ คุณจะไปต่อแล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินนะครับสำเร็จในการเทรดนะหนึ่งเป้าหมายชัดนะเป้าหมายชัดนะฮะ Big Why ต้องสำคัญฮะ อย่า แล้วแต่คุณแล้วกัน คือบางคนก็ อาจจะ มีเฟอร์รารี่แล้วก็ทำให้มีแรงบันดาลใจก็ได้มั้งผมไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่ผมไม่ใช่ ผมว่าคำว่าอิสรภาพนี่สำคัญครับ ถ้าคุณตั้งเป้า ถ้าคุณมี Big Why ว่าเนี่ยฉันต้องการอิสรภาพ ผมว่าน้ำหนักมันจะมีมากกว่า จากนั้นครับ เมื่อคุณมีเป้าหมายชัด คุณมี Big Why ที่ชัดแล้ว ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญครับ มองเกมยาวครับ ลงทุนตัวเองก่อน หาระบบสร้างระบบที่ทำเงินสะสมได้ก่อนครับ แล้วให้เวลาเพื่อนครับ พยายามนะฮะ เทรด บันทึก รีวิว เทรดบันทึกรีวิว ปรับปรุงไปเรื่อยครับ ใช้ feedback loop นี้ในการพัฒนาตัวเอง ผมว่าถ้าคุณ มีเป้าหมายชัด คุณมี Big Why ที่ชัดเจน จากนั้นอ่ะ งานคุณมีแค่เรื่องเดียวคือการ ทำกระบวนการ ให้มันสมบูรณ์ที่สุด ในแบบของคุณครับ ระบบเทรด ที่เหมาะกับจริตคุณ สไตล์การเทรดที่เหมาะกับจริตคุณ เหมาะกับพื้นฐานคุณ เหมาะกับสิ่งแวดล้อมคุณ ที่สำคัญมันต้องให้ positive expectancy ครับ พวกนี้สำคัญมากกว่านะครับ ถ้าคุณมีระบบเทรดที่ทำเงินสม่ำเสมอได้นะ ทำซ้ำได้ ยืนยาวยั่งยืนสม่ำเสมอนะเมื่อนั้นนะครับ ผมว่า ถ้าคุณทำมากพอนะ เดี๋ยวความร่ำรวยมาเองครับ เมื่อคุณรวยนะครับ มีอิสรภาพแล้ว จากนั้นอ่ะ รถหรูคุณจะซื้อก็ได้ หรือไม่ซื้อก็ได้แล้วนะคุณครับ ตรงนั้นมันเป็นแค่ปลายเหตุครับ สิ่งสำคัญคือ Big Why คุณเป็นยังไงครับ ตรงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ